สวัสดีค่ะคุณนี
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีรีวิวตัวไหนมาฝากกันเอ่ย
คราวที่แล้วอ่ะประกันสุขภาพเด็กแบบ budget แบบเจ๋งๆ คราวนี้ขอแนะนำประกันสุขภาพเหมาจ่ายสำหรับ
อ่ะ สำหรับคราวนี้ผู้ใหญ่ใช่ไหม
บ้านใช
โอเคดีค่ะผู้ให่ญ่เราจะได้มีทางเลือกแล้วเป็นยังไงบ้างตัวนี้มันเจ๋งยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ ข้อแรกอย่างที่บอกมันเป็นวินาศภัยเนาะไม่มีภาระผูกพันมันปีต่อปี
ปีต่อปีโอเคไม่ต้องผูกกันยาวๆโอเคเลย
นะคะ ใช่ไม่ต้องส่งยี่สิบปี ไม่ต้องส่งสิบปีให้แบบบางครั้งเราก็รู้สึกกดดันบ้างนี้นะคะ
ไม่ต้องมีประกันหลักด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะเพราะพวกนี้เนี่ยมันเป็น
ว่ามันเลิศเพราะว่ามันถ้าเป็นบริษัทประกันชีวิตเนี่ยเขาต้องมีประกันหลักก่อนต้องซื้อตัวนึง
เลย อืม ใช่
ถึงจะซื้อสุขภาพได้อ่ะ
ใช่ ใช่แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นประกันสุขภาพและอุบัติเหตุเลย
อ่า
โดยรับได้ตั้งแต่ เอ็ดถึงหกสิบปีแต่สามารถทำขยายได้ถึงหกสิบห้าปีถ้าทำก่อนหกสิบปี ค่ะ
ดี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 ค่ะ
เหมาจ่ายตามจริงสูงสุดถึงห้าแสนบาทต่อปีเลย
เหมาจ่ายตามจริงอันนี้ชอบมากขีดเส้นใต้ใช่เลยถึงที่อยากได้จากผู้มีประสบการณ์ทำมาแล้วเอ้ยใช้งานมาแล้ว
ไม่นะ ใช่ มัน มันเหมาจ่ายด้วยไงมันเราขอเน้นคำว่าเหมาจ่ายตรงนี้
เออ
นะคะแล้วไม่ต้องสำรองจ่ายอีกอ่ะ
แต่เคลมได้จบปัญหา
ก็คือยื่นไปจบเลย นะคะในโรงพยาบาลในเครือข่ายของเขาอะ
ค่ะ
เนาะ แล้วได้ทั้งผู้ป่วยในได้ทั้งผู้ป่วยนอกเหมาจ่ายสำหรับผู้ป่วยในโอ้ตายตายตายเรามองแล้วว่า
โอ้ ได้นอกด้วยเหรอดีจัง
มันเจ็บ ตัวนี้นะขอนิดนึงขอมาพูดนิดนึงอดไม่ไหวพอเห็นแล้ว ขอหน่อยเถอะขอมาพูดหน่อยนะเออความคุ้มครองเนี่ยเรามีแผนสี่แผนละแต่ว่า
เออ ค่ะ
ขยายไปถึงเนี่ยมันมีค่าห้องค่าอาหารใช่ไหมคะ ค่าห้องค่าอาหารเนี่ยมันพันต่อวันเลยนะไม่น้อยนะ
อุ้ย ค่าห้องสี่พันนี่นอนได้สบายเลยนะของของของ
ใช่
ของอีป้าได้ได้ทำมานี่แบบว่า เบี้ยน้อยหอยน้อยมากเลยค่าห้องต้องจ่ายเพิ่มอีกเออเนาะ
ค่ะ อ่ะอันนี้คือคือคือเรามองนะแล้วข้อสองนะค่ารักษาพยาบาลที่เป็น โอ พี เอ่อ โอ พี ดี ผู้ป่วยในอะนะคะ
ไอพีดีไอพี
รวมค่าแพทย์
ดี ในใช่ไหม
อ่าเขาจ่ายตามจริงไง อ่าจ่ายตามจริงเงินวงเงินน่ะ
อืม
มันโอเคมากนะเพราะว่า คุณไม่ต้องมานั่งแบ่งไงว่าเออค่า ธรรมเนียมเท่าไหร่ค่าผ่าตัดเท่าไหร่ค่าแพทย์เยี่ยมไข้เท่าไหร่อันเนี้ยเขาเหมา เหมาจ่ายตรงเนี้ยแหละข้อเจ๋งของเขาอ่ะ
เฮ้ยมัน
จบ
มัน เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยจากคนที่มีประสบการณ์การเบิกจ่ายเอ่อการผ่าตัด
อืม
admit โรงพยาบาลใหญ่ๆมาสามรอบ
ที่ต้องมานั่งแยกประเภท ใช่
อ่าคำว่าตามจริงของเขาเนี่ยดีมากอันที่หนึ่งเลยนะที่ที่อ่านเนี่ยที่อ่านเลยนี่ที่เห็นสดๆเลยนี่คือ
ใช่
หนึ่งที่ชอบเลยค่าห้องสี่พันบาทเนี่ยยังไงก็คือเพียงพอในระดับเราไม่ต้องการแบบห้องที่
ใช่
วีไอ
ใช่
พี หรูหราเราขอแค่ห้อง ที่มันเป็นห้องเดี่ยวแล้วก็สี่พันเนี่ยอยู่ได้อยู่ได้เนาะแล้วก็ไอ
ค่ะ ใช่
ไอ ซี ยู ห้องพยาบาลสูงสุดต่อวันก็ ไม่มีเนาะเพราะจ่ายตามจริง
ค่ะ อันนี้ก็คือตามวงเงินข้างบนน่ะนะคะที่บอก
ใช่ไหมคะ ตามวงเงินข้างบนโอเค
สามแสนก็อยู่ในวงเงินตรงนี้ตามจริง
อืม
นะคะ ส่วนข้อถัดไปเนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่อยากใช้
มันเลิศมาก
ไปก็หน่อยนึง นะคะ ก็คือค่าปลงศพ นะคะตัวนี้แถมนะ
อ่าฮะ
คือบางครั้งติดไว้ก็ไม่เสียหลายหรอกนะ เขาให้ถึง สามหมื่น บาทสูงมากๆ โดยทั่วไปเนี่ยเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ที่นี่ให้ถึง สามหมื่น บาท
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็ตัวจี๊ดตัวเจ๋งของเราเนี่ยก็คือ โอ พี ดี เนี่ยแหละ นะ
ค่ะ
มันมีถ้าเกิดเป็นแผน B หรือ D นะคะ คุ้มครอง หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ได้เลย ต่อหนึ่งครั้งต่อ
อืม
สามสิบ ครั้งต่อปีอะ
ค่ะ
นะ ในเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงเรามองว่าคุ้มนะ สำหรับที่ว่าหวัดหรือเป็นอะไรทั่วไปนะคะ แล้วเขาก็ยังขยายถึงประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลให้ด้วย
เออเลิศตรงนี้แหละ
ประกันตามวงเงินตรงนี้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า
ค่ะ
ไม่ผูกพันระยะยาว นะ แล้วก็ได้ความคุ้มครองที่ระดับหนึ่งเลยอ่ะ คือในส่วนที่จำเป็น เอางี้ละกัน
อ่าอ่าใช่ใช่
นะ ในอายุที่ สิบเอ็ด ถึง หกสิบ ปี แล้วขยายได้ถึง หกสิบห้า ปี
อืม
มากๆเลยอะนะคะ ในมุมมองของเรานะ ก็แบ่งเป็นตามช่วง
มันดีเนาะเพราะตอนนี้มันเข้าโรงพยาบาลทีมันก็หลายตังค์อ่ะถ้ามันมีตรงนี้มาช่วยด้วยเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
work มากๆแล้วก็
ค่ะ
ไม่แรงเกินไปจ่ายเงิน
ค่ะ
จ่ายค่าเบี้ยไม่แรงแล้วไม่ผูกพันระยะยาวอันนี้ดีอ่ะ
ค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะ ตัวนี้เนี่ยคือเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแบบไหนเนาะ กลุ่มเป้าหมายคืออาจจะเป็นคนที่มีงานประจำทำ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการและวิสาหกิจหรือบริษัท
ค่ะ
ที่บางครั้งเนี่ยมีประกันสังคมหรือมีอะไรสวัสดิการของบริษัทแล้ว
อยู่ โอเค
แต่บางครั้งอาจจะต้องเป็น เออ ต้องเบิกได้แค่เฉพาะโรงพยาบาลราช ราชการ
ค่ะ
นะ โรงพยาบาลขอโทษใช้คำผิด โรงพยาบาลรัฐ หรือต้องในเครือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเสริม ตัวเสริมที่ดีมากเลยนะคะ หรือญาติพี่น้องคนรู้จักเรารอบตัวที่ว่า เออ เหมือนกับอยู่บ้าน หรือผู้ใหญ่ในบ้านหรืออะไรเงี้ยนะคะ ทำติดไว้ไม่เสียหาย มันคุ้มครองได้เยอะ แล้วก็
อืม
จุดสำคัญที่ได้ใช้
นั่นแหละ
เจ๊มีคำเอ่ย
คือตอนนี้เท่าที่อย่างที่เห็นในในรายละเอียดอย่างเงี้ย อันนึงที่ที่ชอบด้วยนะคะ ก็คือว่าการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการที่เราออกจากโรงพยาบาลแล้วอะแล้วเราจะต้องไป follow up ที่โรงพยาบาลอะค่ะ
ใช่
เขายังจ่ายให้ตามจริง
ใช่
ซึ่งของตัวเองเนี่ย ก็คือผ่าผ่าตัดแล้วต้องไป follow up ติดตามผลอย่างเงี้ยค่ะ มันได้ไหมจิ๊บนึงก็เลยไม่ได้บอก ทุกแต่ทุกครั้งที่ไป visit หมอก็ต้องควักกระเป๋าจ่ายเองอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าทางนี้เนี่ยจ่ายตามจริงที่เกิดขึ้นด้วยเนี่ยในในวงเงินที่เขาซื้อเราเลือกสรรไว้เงี้ยเออมันดีอ่ะเออมันมันครอบคลุม
ค่ะ
เหมือนเขาคิดมาให้ครบอ่ะเออ
ค่ะ
ถึงถึงผู้ป่วยจริง
อืม
ๆ ที่เข้าไปรักษาในโรงพยาบาลแล้วพอออกมาแล้ว เรายังต้องติดต่อกับหมออีก ก็ก็มาตรงนี้ช่วยเราด้วยอะค่ะ
คือ เรามองว่าในวงเงินที่เราจ่ายเนี่ยนะหลักพันหรือหมื่นต้นๆนะนะ
ค่ะ
ได้เป็นหลักแสน
ถูก
แล้วก็หลายด้วยอ่ะเราว่ามันเลยอ่าแล้วก็อย่างที่บอกขอย้ำเลยเนาะเหมาจ่ายไม่ต้องสำรองจ่ายมันได้ทั้ง
ค่ะ
โอ พี ดี ทั้ง ไอ พี ดี มันตอบโจทย์หมดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่
การเหมาจ่ายบางคนอาจจะงงว่ามันดียังไง แต่ในประสบการณ์รู้เลยว่าเหมาจ่ายเนี่ยดีมากเพราะประกันประกันสมัยโบราณเนี่ยเขาจะแบบว่าจากในมุมของ user นะเขาจะแยกอะค่ะ
แยก อืม
ค่าผ่าตัด
อืม
ค่าแพทย์วิสัญญี ค่าหมอเยี่ยมไข้
ค่าแพทย์เยี่ยมไข้
ค่า
อ่า
ค่ายา ค่าวิชาแล้วเขาจะมีบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ย ค่าใช้จ่ายแต่ละตัวเท่าไหร่ แต่เวลาเรานอนจริงอะบางรายการมันป่อง
อืม
บางรายการไม่ได้เบิก บางรายการมันป่อง
อืม
สุดท้ายต้องควักกระเป๋าเงิน
อืม
แต่พอเหมาจ่ายเนี่ยเขาเป็นล่ำซ้ำทั้งก้อนนี้ที่เกิดขึ้น
อืม
เขาจ่ายให้คุณเลย มันจะไปป่องตรงไหนก็ช่างมันเถอะเบ็ดเสร็จทั้งก้อนอ่ะจ่ายตามจริงอันนี้ดีมากเพราะว่าประสบการณ์ของตัวเองเลยแบบเฮ้ยหลงรักอ่ะหลงรักคำว่าเหมาจ่ายตามจริงทั้งก้อนอย่างนี้ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่เป็นตามบรรทัดที่เขาแยกนะ อืม
งั้นวันนี้เราจบกันสั้นๆแค่นี้เลย
ได้ โอเคใครชอบอันนี้เหมือนเดิมแคปรูปนี้แล้วก็ทักไปที่
at lcbroker ค่ะ
ไลน์ โอ เอ นะคะ ของ lcbroker นะคะ แล้วก็ถามไปได้เลยว่าชอบตัวนี้อยากซื้อตัวนี้ต้องการรายละเอียดเพิ่มหรืออยากจะขายตัวนี้ก็ทักไปเลย
สองป้าลาไปก่อนแล้วเจอกัน episode หน้าสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ